ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่ามีข่าวหลุดออกมาจาก FBI ว่าผู้อำนวยการวัย 45 ปี ได้แอบใช้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของรัฐบาลที่มีมูลค่ามากกว่า 60 ล้านดอลลาร์ เพื่อบินไปดูแฟนสาววัย 26 ปี ที่ร้องเพลงชาติอเมริกาในงานมวยปล้ำ และเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นระหว่างการปิดทำการของรัฐบาล ในขณะที่ประชาชนกำลังอดทนรอข่าวดี เขากลับร่องเครื่องบินสุดหรูด้วยเหตุผลส่วนตัว และต่อมาเสียงด่าทอได้ดังขึ้นทั่วโซเชียลมีเดีย และดูเหมือนเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ไป trigger อะไรบางอย่างในตัวของแคช โดยที่เขาออกมาทวิตกลับอย่างเดือดว่า ทั้งหมดนี้มันคือข่าวเท็จจากพวกอนาธิปไตยในโลกโซเชียลมีเดียเท่านั้น และการลากคนที่เขารักมาโจมตี มันคือสิ่งที่น่าละอายที่สุดในสังคมของเรา แคชยังปกป้องแฟนสาวของเขาอเล็กซิส เขาบอกว่าเธอคือผู้หญิงที่รักชาติ และทำเพื่อประเทศนี้มากกว่าคนส่วนใหญ่ด้วยซ้ำ แต่เรื่องนี้มันยังไม่จบ เพราะข่าวใหม่ได้โผล่ขึ้นมาในวันถัดไป มีรายงานว่าหัวหน้าฝ่ายควบคุมฝูงบินของ FBI ถูกปลดออกจากตำแหน่งหลังจากที่แคชได้เดือดจัด เพียงเพราะว่าข่าวของเครื่องบินลำนี้มันแพร่กระจายออกไปไวเกิน โดยที่ชายคนนั้นทำงานให้ FBI มากกว่า 27 ปี แต่กลับถูกปลดออกจากตำแหน่งในพริบตาเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ FBI ได้ออกมาปกป้องผู้อำนวยการว่าตามกฎแล้วผู้อำนวยการของ FBI ต้องใช้เครื่องบินของรัฐบาลเท่านั้น แม้จะเป็นการเดินทางส่วนตัว แต่เขาได้ชำระเงินทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว แต่สุดท้ายคำถามที่ยังคาใจประชาชนนั้นก็คือ นี่มันคือการปกป้องศักดิ์ศรีหรือเป็นการใช้สิทธิ์เหนือกฎหมายกันแน่ และเที่ยวบินแห่งความรักในครั้งนี้ มันจะกลายเป็นจุดจบของภาพลักษณ์ที่เขาสร้างมาตลอดชีวิตหรือเปล่า